มาแล้ว
ยัง
แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ
ไม่ใช่
เหมือนจะมาแล้ว
ใช่ใช่
ใช่
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ใช่ มาแล้วครับนานานำตัวนานาฝากขัง
เอาไปทางนู้น
5 ล้านบาทเอาไปทำอะไรครับคุณนานาบอกได้นานาอยากบอกอะไรลูกไหมครับเป็นห่วงลูกไหม นะครับบอกเลยไหมครับ สู้กดไม่ได้หน้ามัน
ระวังระวังปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย